เอาละครับ สวัสดีเหล่า hunter ทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Monster Story กันอีกครั้ง ก่อนอื่นเลยก็คงต้องขอสวัสดีปีใหม่กับทุกๆคนด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขและสุขภาพแข็งแรง จะได้ติดตามและชื่นชมผลงานของช่องDemuttiOกันไปยาวๆนะครับ โดยในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปรับลมหนาวต้อนรับปีใหม่กันที่เซเลียนากันนะครับ และทำความรู้จักกันมากขึ้นกับหนึ่งในไวเวิร์นแห่งน้ำแข็ง ที่แสนจะคุ้นเคย hunter และขึ้นชื่อในเรื่องความสามารถในการบิน กับการโจมตีด้วยธาตุน้ำแข็งที่เป็นเอกลักษณ์ อย่าง Legiana กันนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนจะไป ฝากกดไลค์กดแชร์ กด sub และกระดิ่งให้กับDemuttiOเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โดยภายในระบบนิเวศของ Coral Highland ที่ซับซ้อนและถูกแบ่งเป็นชั้นๆ ทุกสิ่งมีชีวิตนั้นต่างดำรงชีพและเป็นแหล่งพลังงานที่หล่อเลี้ยงดินแดนแห่งนี้ เพื่อให้กำเนิดชีวิตใหม่ๆ วนเวียนเป็นวัฏจักรที่ไม่มีสิ้นสุด ตัวของ Legiana นั้น คือนักล่าที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดน ตัวของมันคอยปกครองและสอดส่องผู้บุกรุกจากจุดยอดสุดของ Coral Highland ด้วยการที่เป็น monster ประจำถิ่นที่ต้องอยู่และใช้ชีวิตกับสภาพอากาศที่มีลมแรงจัด ทำให้ร่างกายของ Legiana วิวัฒนาการถึงขีดสุด เพื่อการบินโดยเฉพาะ ด้วยพังผืดบริเวณหัวและหาง บวกกับปีกที่ถูกออกแบบให้ถลาลมและบังคับทิศทางได้อย่างอิสระ ทำให้การบินของ Legiana นั้น มีความฉวัดเฉวียน และสามารถเปลี่ยนทิศทางไปมาได้อย่างใจนึก ราวกับกำลังแหวกว่ายอยู่บนท้องฟ้าเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่า ทักษะการบินและสภาพร่างกายของ Legiana ไม่ใช่ monster ทุกตัวที่จะสามารถทำตาม หรือใช้ชีวิตบนพื้นที่ด้านบนของ Coral Highland ได้อย่างนั้น ด้วยสภาพอากาศที่เบาบาง และลมที่พัดมาอย่างรุนแรง จึงทำให้สิ่งมีชีวิตที่จะขึ้นมารุกรานนั้นมีน้อยมาก และปลอดภัยกับ Legiana บวกกับกรงเล็บที่แหลมคมที่ผ่านการลับกับแนวปะการังบน Coral Highland อยู่ตลอดเวลา และความสามารถในการสร้างของเหลวเยือกแข็งตามร่างกาย เพื่อใช้ในการโจมตีและหยุดการเคลื่อนไหวของเหยื่ออย่างช้าๆ ก็ทำให้ Legiana นั้น กลายเป็นนักล่าที่น่ากลัวและยากที่จะต่อกรนั่นเองนะครับ ตัวของมันมักจะออกล่าเหยื่อที่อ่อนแอกว่า แต่ก็ไม่ค่อยที่จะบินลงมาในพื้นที่ด้านล่างของ Coral Highland สักเท่าไหร่ จะอยู่และออกล่าเพียงพื้นที่ชั้นบนและชั้นกลางเพียงเท่านั้น ตัวของ Legiana ชื่นชอบที่จะล่าสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่อ่อนแอและอยู่รวมกันเป็นฝูง อย่างราปินอสหรือเคลบินะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสในการได้เหยื่อกลับมาที่รังของมัน และตัวของมันก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่จะออกหากินในช่วงเวลากลางวันเพียงเท่านั้น ซึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือ ตัวของ Legiana เป็นสิ่งมีชีวิตที่มักจะคุมอาหารและน้ำหนักในร่างกาย ให้ผอมเพรียวอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะทำให้ตัวของมันนั้นสามารถบินและควบคุมทิศทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งการควบคุมอาหารของ Legiana ก็คือ การกินอาหารเพียงมื้อเดียวต่อวัน นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทุกครั้งที่เวลา hunter พบเห็นหรือออกภารกิจต่อสู้กับ Legiana จะเป็นช่วงเวลากลางวันเพียงเท่านั้นนะครับ ซึ่งด้วยความก้าวร้าวหวงถิ่น รวมไปถึงการเดินทางของกองเรือที่ 3 ที่มาขัดจังหวะการออกล่าของมัน จึงเป็นสาเหตุที่ hunter ทุกคนในภาค World จะต้องทำการต่อสู้ และขับไล่ Legiana ออกไปครับ ซึ่งนี่ก็คือสาเหตุที่ทำไมกองเรือที่ 3 ถึงติดแงกอยู่ที่คอรัลไฮแลนด์มาตลอด 20 ปี และไม่รับรู้ถึงข่าวสารเหตุการณ์การปรากฏตัวของโซราแมกดารอสในภาค World นั่นเองครับ และถัดมาอีก 2 ปีในภาค Iceborne เราจะค้นพบว่า Legiana เป็น monster ที่ได้รับผลกระทบจากคลื่นเสียงความถี่สูงของชาลาอิชวัลดาเป็นอย่างมาก ซึ่งอาจจะเป็นข้อสันนิษฐานได้ว่ามอนสเตอร์จำพวก Legiana นั้นไม่ถูกกับคลื่นเสียง หรือมีอวัยวะภายในที่อ่อนไหวต่อคลื่นเหล่านี้นะครับ ซึ่งผลกระทบก็ทำให้ Legiana จำนวนมาก เปลี่ยนพฤติกรรม และทำการอพยพไปยังโฮฟรอสรีชซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบน New World และในพื้นที่แห่งนี้ เราจะได้พบกับ Shrieking Legiana Variant สุดแข็งแกร่งของ Legiana สายพันธุ์ปกติ ตัวของมันนั้นมีร่างกายที่เป็นสีดำ มีความสามารถที่แข็งแกร่งกว่าตัวปกติในทุกๆด้าน ทั้งในเรื่องการบินและการใช้น้ำแข็งในการโจมตีเป็นวงกว้าง รวมไปถึงความอันตรายที่มากขึ้นอีกด้วยนะครับ ตัวของ Shrieking นั้นสามารถส่งเสียงเรียกให้ Legiana ที่อยู่ในบริเวณนั้น มาช่วยกำจัดศัตรูของมันได้ เหมือนกับการเรียกคู่ของราทาลอสและลาเทียน ทำให้การต่อสู้กับ Shrieking Legiana นั้น ยากขึ้นเป็น 2 เท่า และน่ารำคาญมากๆทีเดียวครับ เพราะต้องต่อสู้ 2 ทางพร้อมๆกันนั่นเอง ต้องบอกเลยว่า ตัวของ Legiana เป็นหนึ่งในมอนสเตอร์ที่ปรากฏตัวครั้งแรกในภาค World เท่ และก็สู้ด้วยมันมากๆสำหรับผมนะครับ ด้วยความสามารถในการบินที่ได้กล่าวมา ก็ทำให้ Legiana เป็นหนึ่งในมอนสเตอร์ top class ของสาย Flying Wyvern และเป็นหนึ่งในสุดยอดนักล่าบน New World เลยก็ว่าได้ โดยนักวิจัยและนักล่าทั้งในภาค World และ Iceborne ต่างยอมรับ และทำการจำลองการบินของ Legiana ผ่านการสร้าง Gliding Mantle นั่นเองครับ ทุกการปรากฏตัวของ Legiana ในแต่ละภาค ก็จะทำให้เราได้เห็นถึงฉากที่โชว์ศักยภาพในการบินที่เหนือชั้นของ Legiana โดยเฉพาะในภาค Story 2 ที่มีฉากการไล่กันของราทาลอสและ Legiana ก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเอามากๆนะครับ แต่ถึงแม้จะบินเก่งแค่ไหน หาก Legiana ได้รับบาดแผลบริเวณพังผืดหรือปีกของมัน ก็จะทำให้ตัวของมันนั้นบินได้น้อยลงและด้อยประสิทธิภาพมากขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น หากใช้พิษในการต่อสู้กับพวกมัน ก็จะทำให้พวกมันนั้นเปิดช่องว่างมากขึ้น และทำให้ hunter นั้นสามารถจบ quest ได้เร็วมากขึ้นด้วยนะครับ ส่วนทางด้านชุดและอุปกรณ์ของ Legiana เป็นชุดเกราะและอาวุธที่มีจุดเด่นในการโจมตีและป้องกันธาตุน้ำแข็งที่ยอดเยี่ยมมาก ซึ่งเป็นจุดเด่นของไวเวิร์นล่องนภาตัวนี้นะครับ ด้วยชิ้นส่วนต่างๆที่มีน้ำหนักเบาและทนทานทำให้ชิ้นส่วนต่างๆของ Legiana นั้น สามารถนำไปสร้างอะไรได้หลากหลาย และเป็นที่ต้องการของผู้คนในโลกมอนฮันเป็นอย่างมาก และด้วยความสามารถในการปล่อยน้ำแข็งของ Legiana ก็ทำให้อาวุธของมันนั้น เป็นที่นิยมของ hunter บนแอสเทราเป็นอย่างมาก ทั้งคมที่สูง และธาตุน้ำแข็งที่เยอะ ก็ทำให้อาวุธเหล่านี้แข็งแกร่ง อันตราย และมีดีไซน์ที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ EP ต้อนรับปีใหม่ปี 2022 กับไวเวิร์นแห่งเหมัน Legiana ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขในปีนี้ และพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ส่วน DemuttiO ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม แล้วไว้พบกันใน Monster Story ในตอนต่อๆไปนะครับ ว่าจะเป็นตัวอะไร ในวันนี้DemuttiO ขอลาไปก่อนละครับ สวัสดีครับ